มาดูการเดินหน้าสืบสานภูมิปัญญารักษาและต่อยอดงานหัตถศิลป์ไทยนะครับ สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนหรือว่าสสท.จัดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ 15 โชว์ไฮไลท์หัตถศิลป์ที่คิดถึงกว่า 50 ผลงาน หวังสร้างไอเดียต่อยอดแก่คนรุ่นใหม่ครับ ภายในงานแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักนะครับ ก็คือส่วนที่ 1 การแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการวางรากฐานสนับสนุนงานศิลปะหัตถกรรมบนผืนแผ่นดินไทย การสาธิตและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ นิทรรศการหัตถศิลป์ที่คิดถึง จัดแสดงผลงานหัตถศิลป์ที่หาชมได้ยาก และใกล้สูญหายกว่า 50 ผลงาน ได้แก่ขันลงหินบ้านบุครูเมตตาเสลานนท์ครูศิลป์ของแผ่นดินปี 2552 นิทรรศการตำนานบทใหม่ของช่างฝีมือคนไทย เชิดชูครูศิลป์ของแผ่นดิน ครูช่างศิลปะหัตถกรรมไทย และทายาทศิลปะหัตถกรรมไทยประจำปี 2567 ส่วนที่ 2 ครับ จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรม เพิ่มโอกาสและช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ผลิตผลงาน กิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลป์อีกกว่า 20 กิจกรรม ได้แก่การทำหุ่นกระบอกไทยจิ๋ว หัวโขนแม่เหล็ก และการลงรักปิดทอง ปีนี้ครับ สสท.ยังคัดเลือกบุคคลนะครับที่เป็นที่สุดของการอนุรักษ์และการสร้างสรรค์ผลงานแห่งปี เพื่อมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติครูศิลป์ของแผ่นดิน ครูช่างศิลปะหัตถกรรม และทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมประจำปี รวมทั้งหมด 31 รายนะครับ คุณพันวิลาศแพรพ่วง รักษาการแทนผู้อำนวยการสสท.บอกว่า งานนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในคุณค่า และภูมิปัญญางานหัตถศิลป์ไทยแก่คนรุ่นใหม่ เป็นการนำจุดแข็งด้านภูมิปัญญาและทักษะเชิงช่างมาเผยแพร่ ให้เป็นที่รู้จักในเวทีระดับสากล และก็เพิ่มช่องทางการจำหน่าย คาดว่าจะมีเงินสะพัดในงานไม่น้อยกว่า 20 ล้าน ขอไป 80 ล้านบาทนะครับ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ 22 กันยายนนี้นะครับ ที่ฮอลล์ 5 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ